ยินดีต้อนรับสู่ช่องของ MOT X2 กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Call of Duty แล้วก็อยู่ในโหมดก็อยู่ในปืน LK24 นะครับเราจะมาเล่นในโหมด MP เนาะวันนี้เราจะมาเล่นปืน LK ลายไฟนั่นเองที่ผมได้มานานแล้ว scope ที่ผมใช้ก็เป็น scope นี่นะครับ ตัวนี้เลยแล้วก็เป็นอุปกรณ์ในการแต่งพวกผมเลือกผมขอเลือกเป็น แบบนี้แล้วกันเนาะ ส่วนมากผมจะเพิ่มอัตราความแม่นยำแล้วก็การเคลื่อนที่นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้เนาะ ใครชอบแต่งแบบไหนก็ตามใจเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเล่นในโหมด MP เลยโอเควันนี้ก็จะมาแปลกนิดนึงเนาะเพราะวันนี้ไม่มีหน้าไม่มีกล้องเนาะก็จะ เป็นโล่งๆนิดนึงประมาณนั้นก็ มีปัญหากับมีทะเลาะกับกล้องนิดหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวขอเก็บตังค์ซื้อแป๊บนึงเนาะ โอเคไม่รู้ว่าจะเสียงดังหรือเปล่าเนาะ เฮ้ยครับเจอตัวหนึ่งครับ โอเคครับแตกครับ first blood เลยครับผม ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเล่น MP เลยว่ะช่วงนี้ ช่วงนี้ผมมาเล่น BR ซะมากกว่าเนาะเฮ้ยเจอตัวหนึ่งว่ะ เฮ้ย ไอตัวนี้น่าจะเป็นงานนะ ไม่ได้เล่นปืนนี้เล่นปืนนี้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นโหมดนี้สักเท่าไหร่นะครับ เล่นกากมากเลยแต่ก่อนเนาะโอ้โห ขอเมาส์หน่อยดิโอเคแตกหนึ่งครับเพิ่งได้ตัวเดียวไว้บ้าเอ้ย เป็นไงยังไม่หนี โอเคเจ็บมากครับเดี๋ยวลงไปชาร์จเลย เจ็บมากเมื่อกี้อยู่หลังหินเนี่ยโอเคเจอ โอเคครับได้อยู่ มีปัญหากับกล้องกับไมค์นิดนึงเนาะ <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับก็เล่นแบบนี้แหละเนาะคือ จะถึงใจถึงอารมณ์นิดนึง เพราะไม่มีหน้ากล้องนะ ขอเฮ้ย เจอรถดึงโอ๊ยถือรถเราดึงอะไรแบบพูดติดๆขัดๆเนาะ ขออภัยด้วยกันนะครับ เฮ้ยข้างนั้นน่าจะมีตัวหนึ่งเนาะ ตรงฐานเราเฮ้ย โอเคได้อยู่ครับนึกว่าจะตายแล้ว รู้สึกว่าฐานเราจะมีตัวหนึ่งเนาะมันขึ้นจุดแดงๆอ่ะเห็นปะ อยู่ที่มุม minimap นะครับ เนี่ยตัวหนึ่งอยู่แถวๆเนี้ย เฮ้ยนั่นไงมันยิงเพื่อนเรา โอเคขอไปเคลียร์แป๊บนึงเนาะตัวนี้ไงเจอแล้วโอ้น่าจะเป็น bot เนาะตัวนี้ <laughs> ก็มายิง bot โชว์อีกแล้วเนาะ ก็คือตัวเกมเขาสุ่มมาอย่างเงี้ย เราไม่สามารถเลือกได้เนาะจะลง rank เหรอโอ้ตึงเกินนะครับจริงๆ ถ้าผมจะลง rank ผมต้องมีตี้เนาะครับ แต่ว่าเล่นคนเดียวนี่ผมไม่ไหวจริงๆ ก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรเนาะก็ มาเล่นปืนต่างๆให้ดูแค่นั้นเอง โอเคครับกระสุนหมดนะตอนนี้ อุ้ยเจออุ้ย แตกพอดีเอ้าไอตัวนี้มาจากไหนอะเมื่อกี้มันไม่เห็นอะอ๋อสงสัยจะโดดขึ้นมาจากกล่องตรงนั้นเนาะ ตัวนี้20แล้วเนาะตอนนี้20-17แล้วครับ ค่อนข้างที่จะตึงอยู่นะดูทรงแล้ว skill ที่ผมเอามา skill กระโดดนี่แบบนี้นะ ตัวเดียวก็เอาจริงๆนี่ตัวเขียว ได้2ตัวนะครับเมื่อกี้ เจอ วิ2ตัวนะ 2-3 ตัวเลยแหละเป็นยังไง วิกระสุนเฮ้ย มันทำไมไม่ตายเปลี่ยนแม็กแป๊บเฮ้ยนี่ไงนี่ไง แอบเหรอเพื่อน ว่าเรามองไม่เห็นนายไงบนมุมขวานี่จะมีตัวหนึ่งนะครับมันขึ้นเป็นจุดแดงๆเห็นปะ แต่ปาระเบิดเช็คแป๊บ อุ้ยไม่โดนด้วยนะดูทรงแล้ว โอเคได้อยู่นี่ไงมันขึ้นจุดมันขึ้นเป็น โซนสีแดงๆอ่ะมันอยู่ตรงนี้ใช่ปะนี่ไงเจอ <laughs> ขอใช้ skill เลยแล้วกันเนาะตัวเดียวก็เอาอ่ะคุ้มดีกว่าไม่ได้นะครับ โอเคเจอได้อยู่ครับตอนนี้30-22แล้วเนาะ อุ้ยตกใจเพื่อนนึกว่าทีมเขา เฮ้ยจะเอก เอาบ่ก็มาดิครับ ปืนไฟนะเว้ยนั่นมันสมมติว่าเรายิงแล้วมันน่าจะติดไฟเนาะ เฮ้ยนี่ไงตัว <laughs> อันนั้นไฟของจริงเว้ย โอ้โหมัวแต่คุย ปืนไฟมันก็มีอยู่แล้วเนาะที่ยิงแล้วมันจะติดไฟอ่ะ เดี๋ยวนะได้3ตัวไหมโอ้ได้2ตัว2ตัวก็เอาเนาะ โอเคครับ2ตัวก็เอา อุ้ย มันจะโดนคืนนะ <laughs> ว่าแล้วหลบไม่ทันเห็นใน minimap อยู่ เมื่อกี้เห็นอยู่ใน minimap อยู่เมื่อกี้ เร็วจริงๆเลยอ่ะมันเอาคืนไงมันกดคืน โอเคยังได้อยู่เนาะ36-30อุ้ยห่างกันไม่เยอะนี่หว่า ต้องรีบแล้วนะครับตอนนี้ เฮ้ยเจอ2ตัวเอ้าทำไมโดดไม่ข้ามวะอีบ้าเอ้ยขนาดอยู่ตั้งไกลยังตายอ่ะคิดดู <laughs> โกงจัดอ่ะบางทีผมโดดใกล้ๆมันไม่ตายเว้ยมันเป็นบั๊กหรืออะไรไม่รู้อ่ะ แล้วพอทีอยู่ไกลๆ ดันมาตายอะไรงงอ่ะงงกับตัวเกมจริงๆเฮ้ยตัวนี้มีตัวหนึ่งเฮ้ยตัวนี้มีโอ๊ยช่างมันเถอะ โอเค เอา แล้วไงผมตายอ่ะทำไมเพื่อนไม่แตกอ่ะ อะไรงง นี่คือจะเล็งผมอย่างเดียวเลยใช่ป่ะ เดี๋ยวนะตรงนี้มันมีหรือเปล่า ปาระเบิดเช็คไปแล้วก็วิ่งเนาะ <laughs> เฮ้ยยังไงเจอไอ้ตัวเขียวอีกแล้ว โอเคได้อยู่ครับ ไอ้ตัวเขียวนี่ผมก็มีนะแต่ผมยังไม่เล่นเลยคือผมไม่ชอบทรงผมเว้ยข้างหลังอ่ะมันจะมัดจุกอ่ะเห็นป่ะ เฮ้ย2ตัวโอเคได้อยู่ได้2ตัวเลย คือทรงผมมันมัดจุกอ่ะผมไม่ชอบไปมันน่าจะไม่มีจุกอ่ะ โอเคครับปืนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงเนาะมันค่อนข้างที่จะยิงแบบหนักแน่นนิดนึงอ่ะ แบบไม่ค่อยดีดเท่าไหร่แต่ว่ามันยิงกระสุนแบบว่าอุ๊ย คือยิงกระสุนมันหนักแน่นอ่ะ <laughs> เมื่อกี้โดน missile ตัว แตกเลยอ่ะ ตัวเดียวก็เอาเนาะเพื่อน47-41เนาะ เราใกล้จะเกมแล้วนะน่าจะชนะแหละเฮ้ยเจอ เรียกใกล้ๆแบบนี้ผมยิงไม่เป็นเลยเว้ยจริงๆ ว่าจะเอาเล่นปืนทองมารีวิวให้ดูเล่นไม่ผ่านนะทุกคน ปืนทองอ่ะ แต่ปืนนี้ก็โอเคนะ เฮ้ยไหนวะนั่นไงเฮ้ยไปไหนวะ อะไรอ่ะ อุ้ยเหลือสองตัวเหลือสองตัว อุ้ย เจอเฮ้ยตัวเดียว โอเคครับชนะ ได้27ตาย7เนาะในแมตช์แรกเรามาดูในแมตช์ที่2กันเลย ขอตัดภาพไปแบบเร็วๆเลยแล้วกัน ขวานนี้ผมก็ได้แบบผมแลกเอาเนาะ คือผมไม่ทันกิจกรรมไงผมเลยซื้อเป็นเงิน200 บาทในเกมอะ ตอนนั้นมันมีแต่ตอนนี้เขาโคดี้เข้าออกไปแล้วเนาะก็ไม่มีแล้วบางคนก็ถามหาอยู่ ก็รอไปข้างหน้าเรื่อยๆเนาะ <laughs> สำหรับคนที่ยังไม่ได้นะครับ ผมได้แล้วก็โอเคอุ่นใจแล้วผมอยากได้มานานแล้วขวานเนี่ยขวานไฟขวานลาวาอะไรนั่นเองอุ้ยเจอ อุ้ยตัวนี้ปืนใหม่ว่ะสวยผมยังไม่ได้เลยพี่ เดี๋ยวนะผมสุ่มไม่ได้อะผมสุ่มไปเยอะมากเลย ผมไม่เอาแล้วกัน <laughs> ผมรอครั้งหน้ารอครั้งหน้ารอไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มาอีกแหละ นี่ไงเจอ โหเมฟมีการมาหมอบยิงเมฟ มีการมาหมอบยิงด้วยนะ แพ้ทางจริงๆเลยแบบเนี้ย อุ้ยแบบนี้ทำไมมันตึงจังวะดูดิ อุ้ย ไอ้บ้าเอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว ตอนนี้มีตัวหนึ่งนะครับ คือเหมือนทีมผมมีแต่บอทอะจริงๆดูออกเลยอะดูดิวิ่งไปตายหมดอะ <laughs> 11-4อะคิดดู ไหนวะนี่ไงนี่ไง โอเคได้อยู่ครับตัวหนึ่ง เฮ้ยนี่ไงตัวหนึ่งโอ้โหไม่ทันมามุมนี้เยอะจังวะ เดี๋ยวปาระเบิดเชื้อไปเฮ้ยนั่นไงนั่นไงตัวเนี้ย ไอ้ตัวนี้ทำไมมันเป็นงานจังวะไวด้วยอุ้ยนี่ไงมันยิงเราเฮ้ยยิงโดนด้วยนะ อะไรอะ มุมนี้มุมนี้ <laughs> ยิงดักไว้เลย คือผมจะยิงรอไปเลยดูที่ตายอีกแล้วเพื่อนวิ่งออกไปเพื่อ โอเคได้อยู่ครับ โอ้โห10-17อะไรวันนี้แป๊บเดียวเอง รอบนี้น่าจะยังไงยังไงอยู่เนาะ เอาดูดิปืนนี้ <laughs> เดี๋ยวEP หน้าจะมาเล่นปืนใหม่แล้วกันเนาะที่เป็นปืนแบบ กระสุน SMG อ่ะซื้อคือมันลั่นกระสุนแรงเร็วมากๆเว้ย เอาไอ้ตัวนี้อีกแล้วเพื่อนเพื่อนจะทำไงวะ อะไรอ่ะ ทำไมผมเล่นกากอย่างเฮ้ยรถแม่ต้องอยากจะดึงเรานะ อยู่นะ โอเคตายไปดี หลายตัวละหลายตัวแล้วตัวเนี้ย คือต้องบอกก่อนเลยว่าทีมผมไม่มีโอกาสได้ดันบ้างเลยนะครับ คือแต่มีแต่ทีมนู้นดันมาโอเคได้อยู่ เฮ้ยได้2ตัวนะเอ้ยโอเคเลยได้2ตัวโอเค ดีนะ skill ผมมาทันพอดีเมื่อกี้ถ้ามาไม่ทันก็เราก็จะมีโอกาสตายได้เนาะเมื่อกี้เนี่ย เสียงก็จะแปลกๆหน่อยเนาะเพราะว่าไม่ได้เสียบไมค์อ่ะ <laughs> คือพากย์สดเล่นสดเลยอ่ะ พากย์สดอะไรวะเล่นสดเลย พากย์สดเล่นสดอะไรวะ โอเคแมตช์นี้อุ๊ย30แล้วอ่ะเฮ้ยฝั่งเรา30นี่หว่า ก็ มีสุด <laughs> มีลุ้นอยู่เนาะ26ต่อ30แล้ว ดูดิจะมาหรือเปล่ามาช่องนี้บ่อยมากอ่ะผมต้องมาดักอ่ะ มันมาช่องนี้ไม่ได้มันไปดันช่องนู้นต่ออ่ะ ทีมผมไม่มีโอกาสได้ดันเว้ย <coughs> โอเคตัวไอตัวขาว ไอตัวนี้วิ่งไปตายวะว่าแล้ว อะไรวะ อุ้ยแวบๆนะเห็นแวบๆนั่นไง2ตัว โอเคได้ตัวหนึ่ง ได้2ตัวเลยโอเคสวย อุ้ยไหนวะเฮ้ยทำไมมันเยอะจังอ่ะ มันธนูยิงมาจากไหนวะ โอ้เขาแซงแล้วอะเพื่อนๆเฮ้ย สูสีมากอะรอบนี้เฮ้ยโดดอะไรวะ <laughs> ตายพอดีเมื่อกี้ เฮ้ยหลังมีเอ้ามาไงวะทำไมเพื่อนไม่เห็น โอ้แบกจัดอะครับ <laughs> ร้องแบกนะ ไม่รู้ว่าแบกจริงเปล่า เดี๋ยวนะ ไอตัวนั้นมันซุ่มอยู่ในโกดังอะไอตัวขาวๆอะไม่ชื่ออะไรไม่รู้ หน้าเห็นตัวหัวเห็นปะ โผล่ไม่ได้เว้ยคือตัวมันเป็นสไนไง โอเคได้ตัวหนึ่งได้2ตัวเลยสวยสวยช็อตนี้สวย39ต่อ40เนาะตอนนี้ เฮ้ยไม่น่าวิ่งมาเลยอะเห็นไหมหัวขาวๆมันยังซุ่มอยู่เลยทำไมเล่นอุ้ย15ตัวแล้วนะก็ไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่ คือดูรายชื่อนะครับมีแต่เพื่อนผมตายอะคิดดู <laughs> อยากยิงไอ้หัวขาวมันมากเลยอะ2ตัวดูดิ ไอ้บอทนี่ก็ดันมาไวเกิน คือต้องเล่นยังไงต้องแก้เกมยังไงวะไม่เข้าใจ คือปืนนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบด้วยไง คือมันเหมือนมันหนักๆอ่ะคือผมต้องเร่งต้องใส่อุปกรณ์ในการเคลื่อนที่อ่ะ ประมาณนั้นคือผมก็เลยเน้นเอ้าอะไรอ่ะ ก็เลยเน้นไปทางด้านของการเคลื่อนที่นะครับ ไม่รู้เขาแต่งยังไงเนาะ <laughs> เล่นตามสไตล์ผมนี่แหละ แพ้ก็หัวร้อนแค่นั้นเอง เนาะคิดอะไรมาก โอเควิ่งมาวิ่งมาตายหมดนะ อุ้ย แตกครับ มีตัวหนึ่งตรงนี้อุ้ยจบแล้วโอ้ ก็จบไปแล้วเนาะ โอเคครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ผมด้วยนะครับซึ่งจะไม่ได้พลาดข่าวสารหรือคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ผมอัปเดตขึ้นมานั่นเองนะครับ